สมาร์ทโฟนราคาเบาๆครับ มากับหน้าจอใหญ่ถึง หกจุดห้าหนึ่ง นิ้ว แบตเตอรี่ถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์และมากับที่สแกนนิ้วด้านข้าง รวมไปถึงมีกล้องหลังคู่ด้วยครับ Q TAYME นะครับ vivo เองฮะ เมื่อพูดถึงนี่ต้องบอกว่าเขาออกสมาร์ทโฟนบ่อยมากเหมือนกันนะครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวราคาเบาๆกับ vivo y สิบหก นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าใครกำลังมองหาสมาร์ทโฟนราคาเริ่มต้นแล้วก็สเปคดีๆเนี่ย ก็ต้องไปดูรีวิวนี้กันเลยครับในด้านของดีไซน์นะครับ ผมพูดเสมอเลยว่า vivo นั้นเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการออกแบบ เพราะว่าสมาร์ทโฟนออกแบบมาทีไรก็สวยมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองโดดเด่นตลอดนะครับ โดยเฉพาะรุ่นราคาประหยัดที่ทำออกมาได้ดูดีมากๆ และตัวนี้คือสี Dazzling Gold นะครับ ต้องบอกว่าเป็นสีทองที่เรียกว่าทองอร่ามเลย แล้วก็มีการสะท้อนแสงมีลวดลายเกิดขึ้นด้วยนะครับ โดดเด่นมากๆจริงๆครับตัวนี้ วัสดุฝาหลังเป็นพลาสติกนะครับ เฟรมเครื่องเนี่ยก็เป็นพลาสติกเหมือนกันมาพร้อมกับ ยู เอส บี ซี มีที่เสียบหูฟังให้ด้วยในรุ่นนี้นะครับ ถือว่าดี มีลำโพงนะครับทางด้านล่าง และก็ทางด้านขวาครับ มีปุ่มเพิ่มลดเสียง รวมไปถึงปุ่ม power ที่เป็นที่สแกนนิ้วด้วย ที่ใส่ซิมนี่อยู่ทางด้านบนนะครับ เป็นถาดใส่ซิมแบบ สาม ช่อง ใส่ได้ สอง ซิมกับอีกหนึ่ง micro เอส ดี card ครับ รุ่นนี้บอกเลยว่าไม่ได้รองรับ ห้าจี นะครับ แต่ส่วนของ Wi-Fi เนี่ยสามารถรองรับเชื่อมต่อได้ทั้ง สองจุดสี่ แล้วก็ ห้าจี ครับ ตัวเครื่องนี่ถือว่าบางเลยนะครับ แปดจุดหนึ่งเก้า มิลลิเมตรเท่านั้น มาที่ด้านหน้านะครับ ดีไซน์หน้าจอยังคงเป็นแบบหยดน้ำนะครับ ซึ่งต้องพูดเลยว่า vivo ชอบใช้มากในดีไซน์จอหยดน้ำแบบนี้โดยเฉพาะตระกูล Y นั่นเองที่เรากำลังรีวิวกันอยู่ จอด้านหน้าเป็นแบบ สองจุดห้าดี นะครับ และ vivo เองเนี่ยเขาก็เรียกว่าผ่านการทดสอบที่เข้มงวดนะครับ ผ่านมาตรฐานนะครับ รองรับเรื่องของความคงทนการใช้งานได้ยาวนานครับ อันนี้ก็มั่นใจได้เลย สเปคของ vivo y สิบหก นะครับ มากับชิป MediaTek พี สามสิบห้า ครับ มากับ แรม สี่ กิก แล้วก็ความจุอยู่ที่ หกสิบสี่ กิก ครับ ผลทดสอบคะแนน Geekbench ก็ได้เท่านี้นะครับ มีฟีเจอร์อย่าง Extended RAM สองจุดศูนย์ นะครับ คือการเอาพื้นที่ความจุที่เราไม่ได้ใช้ครับ มาทำเป็นแรมจำลองครับ แล้วก็ทำได้สูงสุดถึง หนึ่ง กิกเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็ทำให้เราใช้งานได้ลื่นนะครับ สามารถเปิดหลาย ๆ แอปพร้อมกันได้ รวมไปถึงสามารถสลับแอปใช้งานได้อย่างลื่นไหลนั่นเองครับ เห็นคะแนนจาก Geekbench แล้วก็ต้องยอมรับว่านี่ไม่ใช่สเปคที่แรงมาก ๆ จนสามารถเล่นเกมระดับสูง ๆ ได้นะครับ คุณสามารถเล่นเกม ทั่วๆไปได้นะครับในการปรับภาพให้อยู่ในขั้นต่ำหรือว่าขั้นเริ่มต้นระดับกลางๆเท่านั้นนะครับอย่างในคลิปนี้ทดสอบ Asphalt ไนน์ นั่นเองฮะเป็นระดับเริ่มต้นค่าเริ่มต้นเลยไม่ได้ปรับเป็นระดับสูงนะครับก็จะเห็นว่ายังมีจังหวะที่พอเจอโมเดลรถเยอะๆมีเอฟเฟกต์เยอะๆก็กระตุกนะครับแต่พอจังหวะไหนถนนโล่งๆหน่อยลื่นๆหน่อยก็เล่นได้ยาวๆสบายๆลื่นๆโดยไม่มีกระตุกนั่นเองครับแถมเขายังมี Ultra Game Mode ที่มา support ในเรื่องของการเล่นเกมด้วยนะครับอย่างเช่นการปิด Notification ต่างๆนะครับหรือว่าการแคปจอแล้วก็ฟีเจอร์อื่นๆในการเล่นเกม boost ให้แรงขึ้นได้ก็สามารถปรับได้เลยตรงนี้ครับตัวนี้แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับใช้งานได้อึดๆเลยนะฮะอย่างการใช้งานทั่วไปนี่สองวันได้เลยตัวนี้ชาร์จเต็มเนี่ยจะสามารถดูหนังได้ถึง สิบแปด ชั่วโมงนะครับแล้วก็สามารถเล่นเกมได้ที่ สิบสอง ชั่วโมงรวมไปถึงฟังเพลงต่อเนื่องได้ถึง สามสิบห้า ชั่วโมงครับอึดจริงๆในกล่องเองมากับที่ชาร์จ สิบ วัตต์เท่านั้นนะครับก็ต้องบอกว่าไม่เร็วแนะนำให้ชาร์จตอนนอนนะครับตื่นมาก็จะพร้อมใช้งานนั่นเองครับแล้วตัวนี้ก็มีฟีเจอร์อย่าง reverse charging ด้วยสามารถชาร์จแบตให้กับอุปกรณ์อื่นๆครับด้วยไฟ ห้า วัตต์หน้าจอใหญ่ครับขนาด หกจุดห้าหนึ่ง นิ้ว Halo Full View Display ชนิดจอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ครับความละเอียด เอช ดี Plus Refresh Rate อยู่ที่ หกสิบ เฮิรตซ์ นะครับใช้งานได้ดีครับเต็มตามากๆเลยดูหนังเล่นเกมต่างๆได้ดีครับแถมมีโหมดถนอมสายตากรองแสงสีฟ้าให้ใช้งานอีกด้วยจอเองเนี่ยไม่ได้รองรับ เอช ดี อาร์ นะครับเพราะฉะนั้นเวลาคุณดู YouTube เองก็จะไม่ได้แสดงผล เอช ดี อาร์ รวมไปถึง Netflix เองก็ไม่แสดงผล เอช ดี อาร์ นะครับแล้วก็ได้ความละเอียดอยู่ที่ เอส ดี ครับลำโพงมีเพียงตัวเดียวทางด้านขวาล่างนะครับและเสียงดังดีมากเลยนะครับคุณภาพเสียงก็อยู่ในระดับที่โอเคครับเรื่องความปลอดภัยก็มีที่สแกนนิ้วด้านข้างนะครับซึ่งก็สามารถปลดล็อกได้อย่างรวดเร็วแล้วก็แม่นยำด้วยแตะปุ๊บก็ปลดล็อกปั๊บเลยอย่างที่เห็นนะครับแล้วก็ยังมีออปชันให้เลือกสำหรับใครที่อยากใช้สแกนหน้าก็มีให้ใช้ด้วยแต่เป็นแบบ ทู ดี ครับมากันที่กล้องหลัง สอง ตัวระบบ เอ ไอ กันดีกว่า กล้องหลักที่ สิบสาม ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง นะครับ สามารถถ่ายรูปต่างๆได้คมชัดดีนะครับ ตัวกล้องเองมี Super เอช ดี อาร์ ด้วยนะครับ ทำให้เราสามารถถ่ายภาพอย่างภาพย้อนแสงได้นะครับ หรือตรงไหนที่มีแสงที่แตกต่างกันเยอะๆเนี่ยก็ทำให้เราเห็นรายละเอียดภาพได้ดียิ่งขึ้นครับ มีโหมดถ่ายภาพคนนะครับ อันนี้ก็อย่างที่ชื่อบอกเลยก็คือไว้ถ่ายคนโดยเฉพาะนะฮะ คุณสามารถเปิดโบเก้หน้าชัดหลังเบลอได้ในโหมดนี้ครับ รวมไปถึงเปิดหน้าใส ก็สามารถปรับโทนผิวต่างๆได้ทำให้คุณหน้าใสอย่างที่ตัวอย่างภาพเห็นเลยนะครับ ถ่ายภาพคนออกมาได้สวยมากๆครับสำหรับการถ่ายภาพในที่แสงน้อยตัวนี้ต้องบอกว่าไม่ได้มี Night Mode มาให้นะครับ น่าเสียดายนิดนึง แต่ว่ามีแฟลชมาให้ครับสำหรับใครที่ต้องการใช้หรือว่าถ่ายตอนกลางคืนจริงๆ ก็ใช้แฟลชได้ครับ กล้องอีกหนึ่งตัวกับเลนส์ macro สองล้านพิกเซลครับ อันนี้ทำให้คุณสามารถถ่ายภาพระยะใกล้ได้นะครับ ในที่ที่แสงเพียงพอผลงานก็ออกมาดีเลยครับ ส่วนการถ่ายเซลฟี่นะครับ กล้องหน้าอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง แล้วก็ต้องบอกว่าตามสไตล์ของ vivo นะครับ ในการถ่ายเซลฟี่ในโหมดภาพคนเนี่ยก็สามารถถ่ายได้ดีนะฮะ หน้าใสปรับได้เหมือนกัน เปิด bokeh หน้าชัดหลังเบลอก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ไม่ผิดหวังเลยถึงแม้ว่าพิกเซลกล้องหน้าอาจจะไม่ได้สูงมาก แต่ว่าผลงานภาพออกมาถือว่าดีครับ และในการถ่ายเซลฟี่ในที่แสงน้อยเองเขามี Aura Skin Light นะครับ หรือว่าเป็นแสงจากหน้าจอนั่นเองที่ทำให้หน้าเรา bright สว่างขึ้นครับ กล้องหลังเองสามารถถ่ายวิดีโอได้ที่ความละเอียดสูงสุด หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับ ก็ลองดูตัวอย่างภาพกันได้เลย และก็กล้องหน้านะครับ สามารถถ่ายวิดีโอได้ที่ความละเอียดสูงสุดที่
พันแปดสิบ พี สามสิบ เอฟ พี เอส เช่นเดียวกันนะครับ นี่เลยนะฮะ ลองดูว่าเป็นยังไงนะครับ โอเคไหม ลองเม้นมาบอกกันได้ รวมไปถึงเสียงพูดด้วยนะครับ เผื่อใครที่เอาไปทำพวก vlog หรือว่าอัดไลฟ์ต่างๆนะครับ ก็ลองฟังกันดูว่าเป็นยังไง เม้นมาบอกกันด้วย
ซอฟต์แวร์นะครับเป็น Android สิบสอง แล้วก็ครอบทับด้วย FunTouch โอ เอส สิบสอง ครับ ใช้งานได้ลื่นนะครับ ง่ายเลย แล้วก็มีฟีเจอร์อย่าง Multi Turbo ห้าจุดห้า ด้วยทำให้สามารถใช้งานได้ลื่นนะครับ ในการใช้งานทั่วๆไป หรือแม้แต่การเล่นเกมก็จะเข้ามาช่วยปรับนะครับ ให้เกมเนี่ยลื่นที่สุดเท่าที่จะทำได้ รวมไปถึงลดปัญหาการกระตุกครับ ช่วยบริหาร ซี พี ยู แล้วก็ แรม อย่างชาญฉลาดด้วยนะครับ แล้วก็ยังคงมี iManager นะครับ ผู้ช่วยดูแลระบบของเรานั่นเองครับ นั่นก็คือในเรื่องของการเคลียร์ไฟล์พวกขยะต่างๆ ให้ออกไปนะฮะทำให้เครื่องของคุณนั้นเล่นแล้วเหมือนใหม่ตลอดเวลา และ vivo วาย สิบหก ตัวนี้ราคาเปิดตัวอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ วางจำหน่ายตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะครับ ถามว่าสรุปแล้วเป็นยังไงตัวนี้ vivo วาย สิบหก เนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของการเล่นเกมนะครับสำหรับใครที่ต้องการสมาร์ทโฟนตัวเริ่มต้นในการใช้งานทั่วๆไปได้ลื่นนะครับ รวมไปถึงสามารถถ่ายรูปได้สวยทั้งกล้องหน้าและก็กล้องหลังเองนะครับ ตัวนี้ก็จะตอบโจทย์มากๆเลยสำหรับใครที่ไม่ได้ต้องการจ่ายสมาร์ทโฟนราคาเป็นหมื่นนะครับ ห้าพัน กว่าบาทนิดๆ อย่างที่บอก ห้าพัน สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ได้ในเรื่องของหน้าจอใหญ่แบตอึดนะครับ กล้องถ่ายรูปสวยทั้งหน้าหลังเลยนะฮะ แต่ว่าถามว่าถ้าเป็นเกมเมอร์เองก็เล่นได้ในคุณภาพระดับต่ำนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ทำมาเพื่อเกมเมอร์โดยเฉพาะสำหรับในมุมของผมนะฮะตัวนี้ แล้วก็ที่สำคัญคือสวยนั่นเองตามสไตล์ของ vivo สวยโดดเด่นนะครับในทุกๆ ครั้งที่ทำสมาร์ทโฟนออกมาเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวระดับสูงก็คือสวยอยู่แล้ว แล้วก็มาเป็นระดับกลางหรือว่าระดับแบบประหยัดแบบนี้ก็ยังทำฝาหลังโอ้โหออกมาได้สวยโดดเด่นมากๆครับ vivo y สิบหก เป็นยังไง อย่าลืมมาคอมเมนต์หรือมีคำถามอะไรถามได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยละกัน เป็นกำลังใจให้คิวด้วยนะครับ จะมีสมาร์ทโฟนอะไรมารีวิว gadget อะไรมารีวิวกันอีกติดตามให้ดีนะครับ เจอกันคราวหน้า คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ